สวัสดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel ค่ะ
สวัสดีนะแม่
นี่จ้า
สวัสดีครับ
ผู้ชม
สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มื้อนี้น้องหญิงซื้อหมูกระทะมาเลี้ยงเนาะค่ะ เอาน้ำจิ้มให้อีพ่อหน่อย
ยายถึกเลข
ยายถึงเลย
อืมอืม
น้องหญิงไปซื้อหมูกระทะมา กิน
กุ้ง
สังสรรค์ภายในครอบครัวเนาะ
แซ่บ
ซ่า
พี่กุ้งใหญ่
กุ้งใหญ่บ่ได้ไปอากาศบ่มีดอกกุ้งหา กินกุ้งปลอมไปซะก่อนเด้อ
มื้ออื่นยังกิน จะได้ไปผูกแขนลงหากับพ่อบ่เป็นบ่ได้ผูกเพิ่น
อ๋อหิวหิวหนึ่ง
คีมให้ลูกหน่อยป่าแซ่บขนาด
ขอน้ำจิ้มนะเดี๋ยว
เอ้าเที่ยว
อร่อยไหมคิว
รสชาติคือกัน
แซ่บ
เออแซ่บคือกัน
แซ่บ เอาเส้นลงลวกให้เพื่อนนำ
เส้นเล็ก
อร่อยมากๆ อืมกับปีใหม่เนาะค่ะ กับสวัสดีปีใหม่ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ
มาเด้อมากินเนื้อย่างนำกันเด้อ
นั่นแหละ
แม่ปุ้งครับ
แซ่บ
แซ่บ
อร่อย
แซ่บบ่
อร่อย
พี่บอก
แซ่บปะ
แซ่บ
มันบ่โดนบ่มันบ่เปื่อย
อีหยังเส้นน่ะ
โอ้ยสุกเบิดแล้ว
ก็เลยอันนี้มัน
ปลาพง
มันเกี่ยวบ่
ซื้อตอนขับแป้ง
เอา
เอาชม
เอาเอาไม่แน่
เนี่ย
พี่พี่ตุ๊กพี่ตุ๊ก
เอาตัวใด นี่นะ นี่นะ
เอา
นี่นะ เอาบ่เอาเอาบ่เอาอยู่บ่นี่
อุ้ย
กินโลดมันกินกระโดนแล้วมันอิ่มแล้ว
บ่อิ่ม
บอกเจ้าโทนซื้อเจ้าโทนกับบ่ซื้อว่าสันเมียคนโทรมา
เอาชม
มือบ่จบการนำก็บอกนึง
อืม มันขอตัดไปเลย
ลืมซื้ออีหยังข้อยก็บ่ได้บอก
อร่อยมากไหมอีคิวอืมน่ะเอาเส้นเอาเส้นอีคิว
มาเส้นพุ่นน่ะแซ่บแซ่บแซ่บ
เหนียวนุ่ม
เหนียวบ่ลูก
ยำได้บ่ตอนปลาหมึกให้อีคิวค่ะ
เดี๋ยวมันคือเก่า
<laughs> มันยำบ่ได้ไปคีบมันปลาหมึกให้
อีคิวกินได้บ่ล่ะ
บ่
อื
นี่
มยอมมาเด้อลูกเด้อ
อย่ายื้อ
กุ้งครับกุ้ง
ยั่วๆกุ้งเบิดแหละ
อืม กุ้งเบิดเลยลูกเอ้ย
อุ้ยเด้อ ปูอัด
ปูพัก
พอปูอัดตัวนี้ค่ะ
ไม่อ้ายครับ ลากินเบิดหลายอันแล้ว
อันเดียวนึง
อืมไม่คีบมาตั้งหลาย
อ๋อ
ไอ้จะนำ เตือนกัน
แพ้กัน
เราจะซื้อกระโปรงมาให้มันนุ่งอยู่เลย อันนี้เป็นไม่ยิ่งมันแล้ว
อร่อยมากๆน้องหญิงก็บ่ได้ถ่ายคลิปสองมื้อแล้วเนาะค่ะ ตาเตือน
ก็ปีใหม่
พี่น้องมาหา ถึงเขาจะเปิดเพลงหลายเนาะ เลยบ่ค่อยได้อันนั้น บ่ค่อยได้ฟิลปานใดเพราะว่ามันบ่ได้ดังเตาถ่าน <laughs>
จ้า
พอแล้วน้ำโคงหันเหนียวเบิดผู้เดียวขวดหนึ่งแล้วค่ะเศร้าเลย
มาพ่อกินน้ำเนาะ ไอ้จอกหาแล้ว
ท่านได้สุกเด้
หามาก็หาสร้อยผูกแขนบ่ได้ ผูกขึ้นหนามือ
พริกนะเฮ้ยมันมันนะ
กิน อิ่มแล้วจะเก็บไปทีหลัง
อืม
เก็บกิน
คีบขึ้นให้คิวหน่อยไหมเส้นนี้ เอาพักนี่คิวมากพัก
โอ้
คิวชอบผัก น้ำจิ้มมันคือเผ็ดว่าคำตัวนี้
พูดละ
เออ
แรง
แซ่บขนาดมันหน่อยคิว
พี่พัก
ผมมีผักเลย
กินผักเลย เอาลงลวกให้อีกนะแม่ ของมากเลยผักค่ะ
อืม
โอ้คือบักหลายได้อยู่บ่นี่
พี่ใหญ่พี่
อือหือ
แซ่บบ่ล่ะ
แล้ว
ยกให้อีขวัญเบิ่งดู
แล้ว
โอ้ ตึงยังบ่สุกอีก อยู่ว่ะ
ยังยังกินกี้นี่
เขานะลวกเลยน้ำเหรอ
เป็นตัวใดวะนิว
อันแม่คำเดียวเบิด
บ่สุกปานบ่แซ่บปาน
อืมอันนี้แหละเฮ้ยอันที่ค่อยเบิ่งในโทรทัศน์นะ เขาว่าว่ากินเนื้อย่างนี่ล่ะ วันนี้เป็นหูดับ กินเนื้อหมูนี่ล่ะ มันบ่สุกกันนะ พอตั้งแต่เอาลง
อือ
บ่กินโลด
หน้าดำบ่
บ่เนื้อหมูนี่มัน พยาธิมันหลายว่าซั่น
ออกเบี้ยวออกเบี้ยว
หูด่าง
เป็นหัวเลย
ก็ยังว่าว่าต้องเอาใส่น้ำลวกเอาลวกให้มันสุก อันนี้มันจะสุกบ่หรือบ่สุกได้นี่ที่เฮาอันนั้นนี่
ยังยัง
ฮ้อนกระเป๋าเลย
ต่อ
อืม
เบ้า
ลองดูพ่อเนี่ย น้ำปึ๊ดๆหอดนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสุกก่อนอย่าเผาจีบเอา
อืม
เอายังเอาเนื้อเอาเนื้อ
เออ
ไม่คิวเลย
อยู่กับยัง
คำเดียวเบิด
คำเดียวบ่ คำเดียวบ่หั่น
มันฮ้อนได้
อย่าไปเฮ็ดคำเดียวได้
พี่ใหญ่พี่
โอ้
อีคิวมันกินกินได้
เอาขึ้นเวลามันจะบีบตา
มื้ออื่นแม่จะไปซื้อนะ
ฮักใหม่
นี่
ซื้อหอยแครง
คำเดียว เดี๋ยว
ซื้อหอยแครงเม็ดเป็ดสะ
มีอย่างพาราบ่กินบ่
กินบ่
นะ
อย่างพารา
กินบ่
อย่างก็เขาเอิ้นนะนี่อันที่มันหยาบๆไม่อันกระเพาะเออ กระเพาะมันเหรอ
เออโอ้โหหอมเนาะ
สามสิบกิบ
มาสามสิบกีบมันพอเอง
สามสิบกีบบ่ไหม กระเพาะมันเหรอหรืออย่างนี้เนี่ย
คู่กันนะ แม่นแท้กูก็นามันนานๆนะ
บ่แม่นอันยำๆอันนั้นนะที่เขาไปมักไปซื้อเนื้อมาลาบแล้วมันนั่นเอาปาก
ผสม
มันมีคนน้อยๆนะ
อืม
ผสม
อ่อนๆนั่น
กระเพาะมัน
อร่อยไหมคิว
ยายคำเดียว
อืม <laughs> ใจเบิ่งในนิ้วคำเดียว
คำเดียว
โอ้ย
อืม
คำเดียวอีหลีวะ
ย่านมึงเด้คิวเอ้ยนิวเอ้ย
<laughs> ค่ะ คลิปนี้น้องหญิงก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ